แล้วก็จะต่อสู้ให้การกินรวบในประเทศนี้ทำไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นกินรวบวุฒิสภา กินรวบองค์กรอิสระ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nation Insight รายการวิเคราะห์เจาะลึกรอบด้าน กับผมบากบั่น บุญเลิศ และคุณวีระศักดิ์ พงศ์อักษร ประเด็นใหญ่ในสภาสูงครับ นั่นคือการที่สภาสูงหรือว่าสว ลงมติ ว่าด้วยเรื่องขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรง กับสวท่านหนึ่งครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ในกระบวนของสภาสูงครับ
โอ้นี่อาจจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ตั้งแต่มีประเทศไทย
<laughs>
ที่ <laughs> ที่สวกันเองเนี่ย
อ่า
ลงมติโหวต นะสวกันเองว่าขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรงมีแต่ครั้งก่อนๆเนี่ยก็คือโหวตคนอื่นโหวตคนนอกแต่ครั้งนี้โหวตกันเองและที่สำคัญมันสะท้อนอะไรหลายๆอย่างว่าที่นี่มีขาใหญ่ไอ้นั้นหนึ่ง
อืม ครับ อืม
อันที่สอง เจตจำนงของการมีสวเนี่ยกับสวชุดนี้ต้องตั้งคำถามใหม่ ว่าทุกคนมีความคิดอิสระไหม หรือว่าเพราะรูปแบบของสวปัจจุบันมันเหมือนเป็นพรรคการเมืองที่อยู่ในสวทั้งทั้งที่เขาวางสวเพื่อเป็น
เออ
balance check balance กับสภาล่างใช่ไหม
ใช่ครับ
นิติบัญญัติใช่ไหมทุกคนเพื่ออิสระขณะที่สสนี่ก็เป็นมีการเมืองใช่ไหม
อืม
ทุกคนคิดอิสระแต่ดูจากการโหวตหลายๆครั้งของสวเนี่ยไปเป็นก้อนไปเป็นกลุ่มและที่สำคัญสวชุดนี้ยังมีมลทินยังมีคำถามยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคดีหัวสวฮะ
ถ้าพวกตัวเองไปอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่พวกตัวเองจัดการไปอีกอย่างตอนนี้สภาสูงอกสั่นขวัญแขวนครับ
นี่คือมติที่มีการเชือดสวนันทนานะจากเรื่องของคนขายหมูนะฮะ
มติแรก ตกลงกรณีของคุณนันทนานันทวโรภาส
ฝ่าฝืนไหม
ที่ว่ากันว่าบูรีเรื่องอาชีพคนขายหมูนี่แหละ ตกลงสวนันทนาเนี่ยฝ่าฝืนจริยธรรมหรือไม่ นี่มติแรก ปรากฏว่าที่ประชุมสภาสูงสว สวคือสภาที่มีวุฒิภาวะครับ ลงมติเห็นด้วยว่าฝ่าฝืนจริยธรรมหนึ่งร้อยสามสิบเสียงมาเป็นหมู่คณะ
ครับ
ไม่เห็นด้วยยี่สิบสามเสียงส่วนใหญ่เป็นสวอิสระ
ครับ
งดออกเสียงสิบเอ็ดเสียงรอดูท่าทีไม่ลงคะแนนสองเสียง
ครับ
แสดงว่ามติฝ่าฝืนจริยธรรม มติต่อมาแล้วฝ่าฝืนจริยธรรมเนี่ย
ร้ายแรงไหม
ตกลงมันร้ายแรงไหม
เพราะถ้าร้ายแรงคือส่งปปชไง
อ่า ปรากฏว่าที่ประชุมสภาสูงครับลงมติกันด้วยคะแนนหนึ่งร้อยสามสิบเสียงที่ฝ่าฝืนนั่นเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะเลย
สังเกตไหม
ไม่มีหลุด
คือปกติเขาเรียกว่าอะไรนะสภาถั่วฝักยาวเนี่ยจะใช้กับสสเพราะถ้ามติพรรคว่าไงทุกคนต้องเหมือนกัน
อ่า อ่า เขาเรียกฝักถั่ว
เออฝักถั่วเลย อ๋อไม่ใช่ถั่วฝักยาวเหรอ
ไม่ใช่ถั่วฝักยาว
เพราะฉะนั้นไอเนี้ยเหมือนสว ฝักถั่ว
อ่า
ก็คือไม่แตกแถวเลย
ไม่มีเลย
ซึ่ง มันใช่มันใช่เจตจำนงของวุฒิสมาชิกไหมมันต้องคิดอิสระทุกคนเนี่ยไม่ใช่เป็นกวนเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นพรรคการเมือง
เออ มาเป็นชุดเลยครับต่อมาคนที่ ไม่เห็นด้วยยี่สิบหกเสียงเพิ่มมาอีกสองเสียง
เพิ่ม เพิ่มขึ้น ใช่
ถามว่ากรณีเนี้ยคุณนันทนาเนี่ยถูกสวโหวตจริยธรรมอย่างร้ายแรงแล้วเป็นยังไงครับ ประธานวุฒิสภา มงคลสุรสัจจะบอกว่ายังไงนะพี่วี
ถือว่าประชุมที่ประชุมลงมติสามในห้าเลยตามกฎหมายนะของสวที่มีอยู่เหลือหนึ่งหนึ่งเก้าอันนี้เมื่อกี้เท่าไหร่พี่โอ
อืม หนึ่งสามศูนย์
สามศูนย์ นี่เกินละถือว่าสวมีมติส
อ่า
นางสาวนันทนาเนี่ยฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงหลังจากนี้ผม จะส่งเรื่องไปยังปปช
เฮ้ยไม่ต้องแก้ไม่ต้องขู่
ให้เห็นว่า
ทราบแล้ว
ให้เห็นว่าขาใหญ่ไงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
อ่า นี่คุณมงคลยังขาใหญ่อยู่เหรอเพราะว่าใกล้ๆจะขาลีบ คุณนันทนาตอนนี้ ชีวิตในแง่ของการทำหน้าที่ของสว
ครับ
จะไปตกอยู่ในบ่วงกรรมของปปชครับ
ต้องบอกเรื่องนี้มันมีไปหลายที่นะฮะ
อืม
สวเมื่อกี้ลงมติแล้วสามในห้าแล้วก็คดีนี้
ครับ
มีการอยู่ในศาลอาญาด้วยนะมีการฟ้องร้องเรื่องหมิ่นเรื่องหมิ่นประมาทแล้วก็มีเบิกปากคำมาแล้วนะแล้วก็ทนายฝั่งของสวนันทนาก็ถามนะ
ใช่มีการฟ้องด้วยอ่า อืม อืม
ว่าอาชีพขายหมูนี่ภูมิใจไหม ท่านสวบอกมีความภูมิใจในอาชีพ
เอา
มีความภูมิใจในอาชีพนะเบิกเบิกความกันแล้วนะ
ทุกอาชีพ
มีความภูมิใจในอาชีพ
มีศักดิ์ศรีมีเกียรติยศ
ครับเพราะนั้นคือจะบอกง่ายๆว่าเออบอกว่าขายหมูแล้วมันยังไงเขาไม่ได้
ก็มัน
จะเรียกบูลลี่ไหม
เอออันนี้เป็นเรื่องที่ในแง่ของข้อต่อสู้ในการฟ้องร้องก็เป็นเรื่องหนึ่ง
นะ ครับ
ในแง่ของคำจำกัดความก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องจริยธรรม เพราะจริยธรรมเนี่ยเรื่องของหมิ่นเนี่ยเรื่องของกฎหมายทางอาญาแต่เรื่องของจริยธรรมเนี่ยมันสูงกว่ากฎหมายที่ไปปปชไง
อ่า นี่ พี่วีหนึ่งสวด่าลอปอข้างหน้า
เออ
ไม่ฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง หนึ่ง
อันที่สองสวที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมติเป็นไง
สอง มติก็ไม่ฝ่าฝืนร้ายแรงครับ
รอดไหมรอด
รอดต่อมา
โอ้
มีอีกสวฝากกิ๊กอ่ะ
ฝากกิ๊กอ๋อที่เป็นกรรมาธิการเหรอ
ใช่
ผิดจริยธรรมไหม
ไม่
ไม่ไม่ผิดนอกจากไม่ร้ายแรงแล้วไม่ผิดด้วย
ไม่รู้ว่าเป็นกิ๊ก
ฮะ
แต่คนเขารู้กันทั้งบาง นี่กรณีของคุณนันทนาตอนนี้จะไปเช่นนี้ครับคุณนันทนาประกาศชัดเลยครับ ว่าวาดหวังว่ากระบวนการพิจารณาของปปชเนี่ยจะโปร่งใสและให้ความเป็นธรรมกับเธอ อย่างไรก็ดีขอให้ปปชพิจารณาว่าคำพูดว่าคนขายหมูน่ะจะผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ต่อไปถ้าบอกว่าคนขายหมู
ครับ
คนขายก๋วยเตี๋ยวก็ขาดจริยธรรมร้ายแรง
โอ้สร้างมาตรฐานใหม่
นักข่าวคุณก็เป็นจริยธรรมร้ายแรงเหมือนกัน
ผม ผมภูมิใจในอาชีพนักข่าวครับ ผมด่าผมอันนั้นไม่ใช่การบูลลี่ <laughs> แต่แน่นอนครับสวนันทนาก็บอกว่าขบวนการที่เกิดขึ้นการลงมติแบบนี้เหมือนเป็นการผูกขาดเป็นกลุ่มก้อนที่โหวตไปด้วยกันและตัวเธอจะสู้จนถึง ที่สุดครับ
แต่ดิฉันยืนยันค่ะว่าถึงแม้ความอยุติธรรมจะเกิดขึ้นในวุฒิสภาแห่งนี้ดิฉันก็ยังจะต่อสู้ต่อเพื่อเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนแล้วก็จะต่อสู้เพื่อให้ความถูกต้องยุติธรรมนั้นเกิดขึ้นในประเทศแห่งนี้และยืนยันค่ะว่าจะไม่มีใครสามารถมากินรวบวุฒิสภา องค์กรอิสระฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติได้ ฟ้องประชาชนค่ะวันนี้มีกระบวนการอันนี้เกิดขึ้นเราต้องสู้ร่วมกันเพื่อที่จะให้ ขบวนการอันนี้ไม่สามารถเดินต่อไปได้ค่ะสำรอง
นอกจากสวตัวจริงที่จะเดินหน้าเรียกร้องความเป็นธรรมแล้วเนี่ย
อ่า
สวสำรองเองที่อยู่ข้างนอกเป็นสำรอง
อ่า
ก็เดินหน้าเดินคู่ขนานเหมือนกันเพราะก็บอกว่าพี่โอสังเกตดูเวลาโหวตโหวตหลายครั้งนี่ก็ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบเนี่ยและมีอยู่สวหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนใช่ไหม
อืม
สามสิบแปด สามสิบหกคนร้อยสามสิบหก ร้อยสามสิบแปดคนเนี่ยที่เกี่ยวข้องที่ก็ส่งรายชื่อมาแล้วเนี่ยเกี่ยวข้องกับการหัวสวเนี่ยและถึงตอนนี้และแล้วเวลาเท่าไหร่แล้วปีหน้ายัง
อืม ปีกว่าแล้ว
ปีแล้วล่าช้าตอนนี้ก็บอกว่าพรุ่งนี้สวสำรองเนี่ยจะยื่นฟ้องศาลฎีกาแล้วว่ากกตเนี่ย หนึ่งห้าเจ็ดล่าช้าเนี่ยเข้าเขตเข้าข่ายหนึ่งห้าเจ็ด
ดึงประวิงเวลา
เออ
ว่าด้วยเรื่องคดีหัวสวครับ
ครับขั้นตอนถึงไหนตอนนี้
ถามว่าในขณะที่คุณนันทนา ฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ครับ
แต่การเลือกสวมาในรอบนี้ไม่ได้ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงอย่างเดียวนะ
ครับ
ขัดกับรัฐธรรมนูญด้วย
เออ
ขัดกับกฎหมายเลือกตั้งด้วย
และ
ขัดกับพรบกกตด้วย
และเข้าข่ายการฟอกเงินด้วยนะ
ถูกตอนนี้คดีหัวสวยื้อมา เรา
ครับ
มาพนันกันไหมผมไม่ชอบการพนันแต่ขอพนันว่าตกลงคดีหัวสว จะจบก่อนหรือว่ากกตที่บางคนที่หมดวาระไปแล้วจะหมดวาระก่อน
พี่ เออเออนั่นแหละสิแต่ว่าสวที่อยู่ในข่ายข้อสงสัยก็ตั้งกกตเข้ามาเรื่อยๆนะ
อ่า
เอาละสิ
เอาสิ
ครับ
มาตรฐานเหล่านี้คนไทยทุกคนควรเงี่ยหูฟังอย่าให้บ้านเมืองมันเป็นแบบนี้ตอนนี้ คดีหัวสวไปอยู่ในมือของคณะกรรมการชุดนี้ครับ
ถือว่า
คณะอนุกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดปัญหาหรือข้อโต้แย้งในคณะที่สามสิบหก
ไอ้นี้ถือว่าอยู่ในขั้นไหนทั้งหมดมีสี่ขั้นตอนเนี่ยกว่าถึงบอร์ดชุดใหญ่กกตขั้นไหน
ขั้นสาม
นี่ขั้นสามแล้วนะ
ขั้นนี้เมื่อที่ประชุมในองค์คณะมีเจ็ดคนอันประกอบด้วยคุณอนุชาจันทรสุริยา
ครับ อืม
คุณอัศไทยรัตนดิลกณภูเก็ต
ครับ
คุณนันทศักดิ์ภูลสุข
อืม
คุณชวนะไตรมาส คุณเดชาพฤกษ์พัฒนรักษ์
ครับ
คุณทัศกลพรหมจมาศและร้อยตำรวจเอกปิยะลักษกุลสรุปยังไงจะส่งไปถึงที่ประชุมกกตชุดใหญ่ครับ
เขาบอกตลอดว่าในคนที่ร่ำเรียนด้านของนิติศาสตร์ หรือว่าหลักหลักนิติธรรมสำคัญของประเทศนั้น
อืม
ความอยุติธรรมที่ล่าช้าคือความอยุติธรรมเพราะอะไรฮะความล่าช้าโดยเฉพาะสวเนี่ยถ้ายังตรงนี้ตัดสินไม่ได้นะยังล่าช้าสมมติว่าวันหนึ่งปล่อยไปสามปี
ครับ อ่า
และไปพบความผิดเนี่ยถามง่ายๆเลยว่ามีการหัวกันจริงสมมติว่ามีการหัวกันจริงเนี่ย
ครับ อ่า
และสามปีเนี่ย ตั้งองค์กรอิสระตัดสินคุณนันทนาส่งเข้าปปช
อืม
ทำอะไรอีกหลายเรื่องเนี่ย
ครับ
ล่าช้าคือความยุติธรรมไหมเสียหายไหม
เสียหายครับอย่าลืมนะครับองค์กรอิสระที่ตั้งขึ้นมาทำหน้าที่ในการ
ครับ
สอบทานค้าคานตรวจสอบถ่วงดุลกัน
ครับ
และถ้ากกตที่คุณเลือกไป มาพิจารณาวินิจฉัยคุณคุณคิดว่าจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่
ครับ
วินยูชนตัดสินใจได้ต่อมาปปชคุณก็ตั้งไปและถ้าปปชไปพิจารณาจากกรณีของคุณ
ครับ นันทนา
ว่าว่าคุณดำเนินการทุจริต ว่าด้วยเรื่องการเลือกตั้งและมีปัญหาว่าด้วยเรื่องของเข้าข่ายอำนาจปปชปปชจะลงมติคุณไหม
เพราะ
วินยูชนตัดสิน
เพราะที่คุณไปนั่งปปชคุณไปนั่งกกต
อืม
มาจากสวชุดนี้
ถูก
เพราะนั้นก็เหมือนว่าแล้วยังมีไปศาลรัฐธรรมนูญอีกนะ
ใช่
เห็นตัวเห็นไอ้นี้แล้วบอกเขาบอกว่าสังคมจะเดินยังไงสังคมไทยจะเดินยังไง
เอา เอาละเราให้ความเป็นธรรม
ครับ
บรรดาสวที่ผ่านการเลือกกันเองมา
นี่
และถูกกกต ที่โดยอนุ คณะกรรมการไต่สวนสืบสวนเนี่ย
เจ็ดอรหันต์
เจตอรหันต์นั้นชี้มูลน่ะคุณยังมีความ พูดง่ายๆคุณยังไม่มีความผิดแต่คุณถูกชี้มูล แต่คุณถูกชี้มูลเหล่านี้พี่วีดูนะ
ไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะ
ไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ลดหนึ่งห้าสิบห้าลดสองสิบลดสามยี่สิบสี่ลดสี่สิบหกลดห้ายี่สิบสองลดหกสิบห้าลดเจ็ดยี่สิบแสดงเขามีหลักฐานเหตุผล
เออ
รวมยอดสิริรวมทั้งหมด
ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบสอง แล้วก็มีคนนอกที่เกี่ยวพันอีกสองสองเก้าและในสองสองเก้าเนี่ย
อ่า ครับ
เป็นสวที่ดำรงตำแหน่งปัจจุบันเนี่ยที่โหวตคนอื่นๆเนี่ยที่ยื่นตีความอะไรแล้วแต่เนี่ย
อืม อืม
ร้อยสามสิบแปดคนอะเห็นยังตัวเลขโหวตเมื่อกี้คุณนันทนาประมาณเท่าไหร่
ร้อยสามสิบเสียงครับ
ใกล้เคียงไหมพอดีอีกแปดคนไม่มามึง <laughs> ไม่ได้ประชุมและเก้าสิบเอ็ดคนเป็นคนนอกก็รวมแล้วสองสองเก้า
สภาสูงวุฒิสภาคือสภาที่มีวุฒิภาวะ
ครับ
รัฐธรรมนูญเปิดทางให้สมัครกันมาตามสาขาอาชีพและคุณไปโหวตเลือกกันเองคุณไม่ยึดโยงกับประชาชนครับ
ครับ
แต่คุณต้องมีวุฒิภาวะทางการเมืองครับ
แน่นอนครับว่าบอกว่าสวชุดนี้ สวชุดนี้ไม่ได้โหวตนายกก็ตามคนพยายามบอกว่าสวชุดนี้อำนาจลดลงนะไม่เหมือนสมสวชุดก่อนบทเฉพาะการคือโหวตนายกด้วยสวชุดนี้แต่สวชุดนี้ที่มีข้อสงสัยเรื่องการหัวเนี่ยถ้าอยู่ครบเทอม
อืม ครับ อืม
เขาจะแต่งตั้งองค์กรอิสระทั้งหมดในห้าปีเนี่ยสี่สิบเอ็ดคนตอนนี้ก็ทยอยไปเยอะแล้ว
เออ
สี่สิบเอ็ดคนต้องบอกว่าองค์กรอิสระในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยใครบอกว่าแยกอิสระแต่ พิสูจน์เห็นแล้วว่าองค์กรอิสระหลายองค์กรมีตัวมีส่วนสำคัญหรือว่าเป็นตัวแปรสำคัญในการกำหนดทิศทางการเมืองเลยแยกไม่ออกจากการเมือง
แยกไม่ออกครับตอนนี้เราพยายามประเทศพยายามคนที่ยกร่างกฎหมายพยายามทำให้ระบบพรรคการเมืองกับสภาสูงแยกจากกันแต่ในทางปฏิบัติตอนนี้
โอ้นี่
ทั้งระบบพรรคการเมือง ในฝ่ายบริหารและฝ่ายรัฐสภา
ครับ
กับสภาสูงมันเป็นเรื่องเดียวกันครับ
ครับ
คือการเมืองว่าด้วยเรื่องพรรคการเมืองที่ไปครอบสภาสูงครับ
ก็บอกแล้วเมื่อกี้ถ้าอยู่ห้าปีก็คือว่าแต่งตั้งสี่สิบเอ็ดคนแต่ตอนนี้หนึ่งปีเมื่อกี้
อืม
เห็นแวบๆได้เห็นแล้วว่าแต่งตั้งไปเยอะแล้วนะ
โหเป็นพรวนเลย
ที่แต่ง
นี่ข้าราชการ
ครับ
นักการเมืองเขาไม่กลัวสภาที่เป็น parliament เป็นข้อถกแถลงหรอก
ครับ
แต่เขากลัวองค์กรอิสระเนี่ยจะมาสอยเขา
ครับ
และมีกลไกการใช้องค์กรอิสระเนี่ยมัดแข้งมัดขาในทางการเมือง
เขาบอกว่าแบบนี้เลยมีหลายคนที่มีการย้ายพรรค
อืม
โดยใช้กลไกขององค์กรอิสระบางองค์กรเนี่ยไปกด ไปบีบถ้าไม่ย้ายพรรคจะโดนองค์กรนั้นองค์กรนี้และเขาบอกว่าหนึ่งในเหตุผลสำคัญ ที่แพทองธารชินวัตร ต้องลาออกเนี่ย
เพราะ
ทั้งๆที่ไม่เคยคิดมาก่อนนะเพราะวันที่เจ็ดตุลาเนี่ยยังประกาศยกเครื่องจะนำทัพเลยแต่หลังจากนั้นเจอตัวแปรใหม่เขาบอกว่าตัวแปรใหม่สำคัญในการที่จะให้คุณแพทองธารชินวัตรต้องตัดสินใจลาออกนั้นมาจากคดีที่ปปช.เบรกหน้าครับ
อ่า อ่า
บริษัท
สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้พรรคเพื่อไทย จะเลือก หัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากแพทองธารลาออกจากหัวหน้าพรรค ประเด็นที่ทุกคนต้องการคำตอบ พรรคการเมืองเพื่อไทยในสกุลชินวัตรเมื่อไร้เงาชินวัตรเนี่ยตกลงจะไปกันยังไงครับ
คือก็บอกเลือกเลือกโหวตครั้งหน้าเนี่ยหัวหน้าพรรคน่าจะไม่มีนามสกุลชินวัตร
อืม
แต่ตอนแคนดิเดตเนี่ยอาจจะไม่มีคำว่าชินวัตรแต่มีเขยชินวัตรหรือไม่นั้นอันนี้น่าคิดเพราะฉะนั้นเป็นหัวใจสำคัญในการยกเครื่องหรือว่าปรับหรือว่าการขับเคลื่อนครั้งใหม่ของพรรคเพื่อไทยคำถามแรกต้องบอกก่อนว่า คุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยตัดสินใจลาออกในช่วงท้ายเนี่ยทั้งทั้งที่เจ็ดตุลาที่ประกาศยกเครื่องเนี่ย
อืม
ยังไม่มีปัจจัยนี้เลยยังไม่คิดจะลาออกเลยเพราะถ้าคิดลาออกเนี่ยเขาไม่ประกาศแคมเปญเรื่องยกเครื่องหรอกต้องจัดการหัวหน้าพรรคให้เสร็จถึงจะประกาศแคมเปญนี้ใช่ไหม
อ่า ครับ
แสดงแล้วแสดงว่าระหว่างทางนั้นมีปัจจัยใหม่ทำให้ตัดสินใจต้องลาออกและปัจจัยอะไรบ้าง
ปัจจัยที่ทำให้แพทองธารลาออกเราไปกันเร็วๆปัจจัยแรก ตัดวงจรปิดช่องโหว่ว่าด้วยจริยธรรมกรณีของนายกรัฐมนตรีแพทองธารขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ถ้าไปเซ็นรับรองให้สสเพื่อไทยลงสมัครเนี่ย
ลงเลือก
คนร้อง
อาจจะเข้าข่ายยกยวง
จะมีคนร้อง
ถูก
คนเตรียมร้องแล้ว
อ่ะอันนี้หนึ่งนะครับต่อมาหยุดกระแสเลือดไหล
เออ
เพราะนักเลือกตั้งหวั่นกระแสชินวัตรจะนำพาเพื่อไทย ลงไปสู่หุบเหวครับ
เพราะตราบใดที่ยังมีชินวัตรตราบนั้นยังปะทะกับรัฐพลึก
นี่ประเด็นที่สองประเด็นที่สาม ลดภาพที่ชินวัตรส่งมอบกันเป็นตระกูลตระกูลมาเป็นนายกรัฐมนตรีและมาคุมอำนาจทางการเมืองในฐานะผู้นำประเทศ
แล้วก็บอกว่าถ้าไม่มีพรรคที่มีความเป็นชินวัตรอยู่เนี่ย
อืม
ในการเลือกตั้งครั้งหน้าโอกาสที่จะเป็นรัฐบาลสมมุติว่า ภูมิใจไทยจะตั้งรัฐบาลเนี่ย
ครับ
พรรคเพื่อไทยในโฉมใหม่เนี่ยสามารถเข้าร่วมรัฐบาลได้เพราะเมื่อเข้าร่วมรัฐบาลได้เนี่ยสามารถที่จะดึงให้คนอยู่ต่อไปได้แต่ปัจจัยนี้เนี่ยที่น่าสะพรึงที่สุดเนี่ย
อ่า แต่ ประเด็นที่น่าสนใจลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่ในนี้ครับ นั่นก็คือ มีกระแสออกมาและมีเสียงกระซิบออกมาบอกว่าลาออกเถอะ ไม่งั้นคดีของแพทองธารที่เข้าสู่โหมดการพิจารณาของปปชแพทองธารจะโดนเชือด
จะโผล่ออกมา
อืม
และปปชชุดนี้ก็บอกว่าสายสัมพันธ์เนี่ยไม่ใช่ชินวัตรแบบเดิมแล้วนะฮะ
ครับ
เป็นสายสัมพันธ์สายสีน้ำเงินเพราะนั้นเขาบอกว่าถ้าไม่ลาออกเนี่ยคดีปปชก็จะโผล่มาเร็วกว่ากำหนด
แล้วคดีอะไรบ้างที่อยู่ในมือปปชของแพทองธารที่ต้อง ลาออก
หนึ่งคดีฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนกรณีของศาลรัฐธรรมนูญก็ว่าไปแต่กรณีของปปชก็มีนะ
ล้อหลังพิงจากปปชนี่ไง
มันล็อก นี่ไง
อ่า
ได้นะ
กรณีต่อมาคือกรณีฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับกรณีโยกย้าย
นี่
โอนย้ายงบประมาณครับ
มาไปก็เรียกว่าตามหลักมาเป็นแบบทั่วเพื่อตัวเองซึ่งวันนี้เขาข้อห้ามห้ามไว้ซึ่งไม่ใช่ท่านนายกแพทองธารคนเดียวนะเรื่องนี้ถ้าออกมาเนี่ยล้างทั้งรัฐสภาเพราะเกี่ยวข้องกับคนเป็นร้อยคนไอ้นี้น่าสนใจเขาบอกตอนนี้ทางปปชเร่งแล้วนะ
ใช่ ห้ามไว้ อ่า
มีคนบอกเร่งหน่อยเร่งหน่อยปัจจัยเพื่ออะไรไม่รู้จับตาเรื่องมาตราหนึ่งสี่สี่ให้ดีอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญทางการเมืองก็ได้
ต่อมา
ครับ
มันมีคดีตั๋ว พี เอ็น
อ๋อ
ว่าด้วยเรื่องของการสำแดงทรัพย์สิน
ครับ
และจ่ายภาษีรวมประมาณสองร้อยสิบแปดล้านบาท
ครับ
ตรงนี้สำแดงเท็จหรือไม่
คือคือตอนต้อนอธิบดีสรรพากรคนเก่าเนี่ย
โอ ย อ่า
คนเก่าเขาบอกว่าทำถูกต้อง
อ่า
แต่ตอนนี้เปลี่ยนอธิบดีนะ
เห็นไหมล่ะ
เปลี่ยนอธิบดีแล้ว
เปลี่ยนอธิบดีเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนรูปแบบครับต่อมาว่าด้วยเรื่องคดีรีสอร์ทหรูเทมวาเล่ที่เขาใหญ่
ครับ
ในพื้นที่นิคมสร้างตนเองที่ลำตะคองเนี่ย
ครับ
ตกลงสนับสนุนการออกโฉนดโดยไม่ชอบหรือเปล่า
อ้าว
นี่แหละครับ รอบนี้ทำให้แพทองธารลาออกและนำไปสู่การเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่และประกาศชัดรอบนี้จะไม่มีชินวัตร
ครับ
ในกลเกมการบริหารพรรค ที่เป็นตัวตน
จุดท้าทาย
แต่แคนดิเดตไม่รู้
จุดท้าทายของเพื่อไทยที่มีการประเมินตอนนี้ตอนเลือกตั้งสิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยทั้งเขตและปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยได้มาหนึ่งสี่หนึ่งแต่ความท้าทายประเมินณวันนี้ถ้าเลือกตั้งภายในปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยมีโอกาสที่จะสสทั้งเขตและบัญชีรายชื่อจะต่ำร้อยนี่คือความท้าทายความท้าทายที่เพื่อไทยต้องสรุปให้ได้ว่าจะเป็นแบบนี้หรือว่าเกินร้อยแต่ตอนนี้ก็บอกว่าต่ำร้อย
ตอนนี้เขาพูดกันเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบครับ
ครับ
และคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ก็จะหดตัวลงด้วยครับ ต่อมาโจทย์ใหญ่ที่เพื่อไทยคิดไม่ตก
ครับ
ตกลงชินวัตรเนี่ย เท่ากับ เพื่อไทยหรือไม่
<laughs>
เพื่อไทยเท่ากับชินวัตรหรือเปล่า
ครับ
และคนใหม่อ่ะ จะใช่ชินวัตรอีกไหม
ครับ
และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยตกลงเท่ากับชินวัตรหรือเปล่า
ยังมีอยู่ไหม
และสุดท้ายเขาคิดกันไม่ตกว่านายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้นำประเทศเนี่ย ตกลงมันเป็นทรัพย์สินที่ถ่ายทอดกันในตระกูลหรือเปล่า
อ๋อนี่ใช่ไหม
นี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่คนเพื่อไทยเนี่ยคิดกันเรื่องนี้และต้องการการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ ตอนนี้รายชื่อหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ออกมา สี่ห้ารายชื่อแต่เชื่อเหอะ
ครับ
รายชื่อวงอยู่ในนี้แหละ
อืม
คนแรกเป็นแคนดิเดตแรก
ครับ
จาตุรนต์ฉายแสงหัวก้าวหน้า
ครับ
เป็นนักการเมืองรุ่นเก่าเก๋าเกม มีแนวคิดในเชิงการปฏิรูปอายุ หกสิบเก้า แล้ว คนต่อมาจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ครับ
อันนี้ห้าสิบครับ
จาตุรนต์สสเชียร์จุลพันธ์ชินวัตรชอบ
<laughs> ตอนนี้
<laughs> เอาแบบนี้เลยเหรอ
ถ้าพิจารณาจากชื่อตรงนี้
ครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าสูสีแต่น้ำหนัก
มาทางนี้
น่าจะสรุปออกมาที่จุลพันธ์ครับ เหตุที่สรุปออกมาที่จุลพันธ์เพราะชัชชาติเนี่ยเขาไปทาบทามมาแล้วจะเอาเข้ามาลงเพื่อไทยรอบนี้แต่ชัชชาติ อยากปักหมุดเป็นผู้ว่ากทมรอบสอง
อ่า
จึงปฏิเสธไปและทำให้คนรุ่นใหม่ที่ชื่อจุลพันธ์น่ะ
ครับ
โดดเด่นครับ
ต้องมาดูว่าวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมซึ่งเป็นวันเขาเรียกว่าวันธงชัยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเนี่ย
อ่า
สามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคคนใหม่ เพื่อไทยในยุคที่ไร้ชินวัตรนั้นโฉมหน้าหน้าตาจะเป็นยังไง NationInsight นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บริษัท ที พี ไอ โพลินจำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจำหน่ายปูนซีเมนต์รวมทั้งผลิตภัณฑ์วัสดุก่อสร้างรายใหญ่ของประเทศ เสนอขายหุ้นกู้อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ สี่จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี เสนอขายระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับความน่าเชื่อถือขององค์กรและหุ้นกู้ที่ระดับ Triple B แนวโน้ม Stable โดยบริษัท ทริสเรตติ้ง จำกัด ผู้สนใจจองซื้อหุ้นกู้ สามารถติดต่อผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้ตามรายละเอียดบนหน้าจอ คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาทำความเข้าใจลักษณะของหุ้นกู้ เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน